แจ้งข่าวเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นปีใหม่นี้ได้รับเงินกี่บาท สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากว่าวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายของปี หกเจ็ด แล้ว ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่พุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายๆท่านก็ถามกันเข้ามาว่า ปีใหม่จะยังได้รับเงินกันเท่าไหร่ เนื่องจากว่าทางภาครัฐก็มีการแจ้งมานะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อคัดกรองคนที่จนจริงๆเพื่อให้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการประกาศแจ้งเตือนกลุ่มผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ซึ่งตรงนี้นะคะก็พบว่ามีกลุ่มที่ตกค้างอยู่ในระบบมากกว่า หนึ่ง ล้านคนที่ยังไม่ผ่านการยืนยันตัวตน หรือผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาขอให้มายืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเขาก็จะตัดสิทธิ์ถือว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไปยืนยันตัวตนแล้ว ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยผ่านบัตรประชาชนในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า และยังคงมีสิทธิ์ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลย เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังก็มีการประกาศแล้วว่าสามารถใช้สิทธิ์ได้เรื่อยๆเลย จนกว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ น่าจะเป็นช่วงช่วงปลายเดือนและสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ปัจจุบันนี้ ยังใช้สิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาทค่ารถค่าเดินทาง ตรงนี้นะคะ เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนในเดือนมีนาคมที่เขาจะประกาศให้ลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่เฉยๆเลย แล้วเดี๋ยวทางภาครัฐเขาจะเอารายชื่อของเราไปคัดกรองคุณสมบัติถ้าหากผ่านตามเกณฑ์ที่เขากำหนดขึ้นมาใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะมีเกณฑ์ใดๆเพิ่มเติมมานะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร รอจนกว่าเขาจะตรวจสอบสิทธิ์ของเราเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะมีการประกาศผลออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่โดยอัตโนมัติ หรือว่าถ้าไม่ผ่านตามเกณฑ์ก็ถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เขาถึงให้คนที่ผ่านเข้าร่วมโครงการมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนให้รีบไปยืนยันตัวตน นั่นก็คือสาเหตุเพราะว่าใครที่มีสิทธิ์อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมไม่จำเป็นต้องยืนยันตัวตนไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คนที่จะลงทะเบียนใหม่อันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่นเดียวกันกับคนที่ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม กลุ่มนี้จะถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการก็ค่อยไปลงทะเบียนใหม่ในเวลาที่เขาประกาศเปิดให้ลงทะเบียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ส่วนที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะคะยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมทุกประการนั่นก็คือเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เลย สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเหมือนเดิม วงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน รวมถึงวงเงินค่ารถค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะที่ได้รับอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ยังใช้ได้เหมือนเดิม ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่เป็นส่วนลดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้ได้เหมือนเดิมเลยทางกรมบัญชีกลางเขาโอนจ่ายโดยตรงให้กับทั้งทางการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะ ค่าไฟก็จะลดได้ สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนค่าน้ำประปาก็คือ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนเบี้ยความพิการที่ได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทในทุกวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคมก็ยังคงได้รับ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วหลังจากนี้เรามารอดูเนื่องจากว่าเมื่อเขามีการประกาศให้ลงทะเบียนใหม่นะ แล้วสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์จะมีการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพต่างๆตรงนี้หรือไม่นะคะ แล้วก็รายละเอียดเงื่อนไขในการที่จะเปิดให้ลงทะเบียนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อย จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ